จะไปโรงเรียนนะทำผม ทำผมจ่วย ใครดื้อ
นั่งดีก่อนนั่งดีเออค่ะ
บอกป๊าก่อนใครดื้อ
ใครดื้อคะ
ใครดื้อ ไอ้ใจไหม ดื้อมากเปล่า มาก มากแค่ไหน มากแค่ไหน
หืม
ทำอะไรตักเปียไม่ไม่ตักเปียก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้ ผมยุ่งหมด
อืม
เอ๊ะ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 ดูคนมันดื้อ
ดื้อดื้อแล้วดื้อแล้ว
ดูดู
ไปโรงเรียนไม่ได้ไปตีเขานะรู้เปล่า อาใจใหม่ตีใคร ใครใคร เขาทำใจใหม่ก่อนนะคะ เขาทำอะไรใจไหม
ยัง นิดนึงยังไม่หายดีเลยตาตา
เขาทำอะไรใส่ใหม่คะ เขาแย่งของเล่นใหม่เหรอ แย่งของเล่นไหม แล้วใหม่ทำไงอ่ะ ใหม่ก็ตีเขาเลย ตีตรงไหนเขา ตรงไหนอ่ะ ตีหัว เขาหัวเลย
ไม่ได้เลย
เขาร้องเปล่า ร้องแล้วใหม่อ่ะ แล้วใช้ใหม่ร้องไหม ร้อง ครูตีไหม ครูตีตรงไหนอ่ะตีตูดอ่ะตีตีตูดใช่ไหมหูเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บ เจ็บค่ะ อะไรใช่ไหมร้องไหม ร้อง โอ้โหเลย
ไหนวันรุ่งขึ้นไปโรงเรียนครูตีแน่
อืม ครูตีไหนเอาตีตูดอ่ะ ก็จะไม่ดื้ออ่ะ ดื้อมากเปล่าใช่ไหมอ่ะ
อ่าโรงเรียนมาแล้ว
โรงเรียนมาแล้วบายบายพี่กิฟก่อนบายบายก่อนเลยแล้ว บายบาย
ไอ้คิว พี่สวัสดีแล้วกิฟสวัสดี
เออ สวัสดีพี่กิฟด้วยเหรอ
สวัสดีพี่กิฟ
สวัสดีพี่กิฟนะ บายบาย
อืม
บายบายเดี๋ยวใหม่ก็ไปโรงเรียนด้วย เดี๋ยวอืม
นั่งดีค่ะ นั่งดีก่อนนั่งดีก่อนเอ้ย
ให้ละ
เร็ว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 นั่งดีก่อน
<laughs> ไอ้คนดื้อไอ้คนมันดื้อ
อืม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 โดนหัวยายแล้ว
ใครดื้อ ใครดื้อบอกป้าก่อนใครดื้อ ใคร เอาใช้ไหมที่ เออเออเออเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไปอาบน้ำดิ ไปอาบน้ำ อืม
อ้าวลืมเมื่อกี้ เดือนซื้อกี่อันเนี่ย ฮะช้า
นี่แม่ก็จะ นั่นผมเขา
เดือนซื้อกี่อันคะ
เอาใส่ถุงไว้นะคะ ใส่ถุงไว้